สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีร่วมมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง พร้อมเดินหน้าตรวจค้นหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่ตามยุทธศาสตร์ชาติด้วยการบำบัดครับ พันตำรวจเอกจาตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีพร้อมข้าราชการตำรวจและคณะกรรมการคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี คณะกรรมการหมู่บ้านร่วมดำเนินโครงการดำเนินงานตำบลยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติด้วยการบำบัดนะครับ โดยสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีได้ดำเนินการโครงการตำบลยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมถึง สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หมู่บ้านท่าม่วงหมู่ที่ หนึ่ง และบ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ สอง ตำบลหนองแขม อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี ผลการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดไม่พบสารเสพติดในจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน และได้นำผู้บำบัดส่งต่อความยั่งยืนสู่ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม อบต.หนองแขมต่อไป นอกจากนี้สถานีตำรวจภูธรโคกสำโรงยังได้มีการ ตรวจเยี่ยมนะครับเรื่องของโครงการเยี่ยมให้ ให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่ก็พบว่ามีจำนวน สี่ รายนะครับได้แก่พื้นที่บ้านท่าม่วงหมู่ที่ หนึ่ง จำนวน สอง ราย และพื้นที่บ้านใหม่พัฒนาหมู่ที่ สอง จำนวน สอง ราย จึงได้ทำการมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงดังกล่าว โดยหวังว่าจะเป็นประโยชน์สุขแก่ผู้ป่วยบ้างไม่มากก็น้อย โดยมีนางพิมพันนีมีสุดเพียร นายกอบต.หนองแขม พร้อมคณะผู้บริหารรับมอบไว้ดูแล แล้วก็มีการนัดหมายร่วมทำกิจกรรมต่างๆ หลังจากนี้ไปให้ ไปอีกให้ครบหนึ่งเดือนนะครับ